จำพูดไว้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นจะเป็นสิ่งที่หลายคนไม่คาดคิดและก็ไม่คาดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงแต่มันจะเป็นจริง เมื่อเป็นจริงแล้วหลายคนจะตกใจว่าโอ้โห สถาบันทำเพื่อคนไทยหาดไหน ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติวันนี้ก็มาพูดคุยกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งชาติ และก็ FC แฟนคลับนะครับ สำหรับหลายคนก็วันนี้ก็อยู่ระหว่างการเดินทางกลับภูมิลำเนา บางคนก็ถึงบ้านแล้วก็อยู่ระหว่างการสังสรรค์หรือว่า พบปะพูดคุยกับญาติพี่น้อง แน่นอนครับทุกสิ้นปีก็ถือว่าเป็นกรณีที่พี่น้องประชาชนต้องเดินทางกลับบ้าน ไป สู่อ้อมอกของคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้อง วันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะฮะ ที่อากาศดีมากวันนี้ระหว่างวันที่31ถึงวันที่3มกราคม2564นั้นก็จะมีอากาศ มีลมพัดหนาวเย็นระดับหนึ่ง ผมอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะวันนี้ก็อากาศก็ค่อนข้างจะเย็นนะครับ ก็ได้ส่งข้อความได้ส่ง อะไรต่างๆถึงคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่หนองคายนะครับที่บึงกาฬ คุณพ่อคุณแม่วันนี้ก็อยู่ที่บ้านนะครับ คุณพ่อก็75 76แล้วคุณแม่ก็70แล้วนะครับ ก็ถือว่าอยู่ใน วัยชรานะฮะสวนะครับ ก็ฝากถึงลูกหลานนะฮะ FC แฟนคลับที่ยังมีกำลังกาย เดินทางไปไหนมาไหนก็ระวังนะฮะ วันนี้อยู่บ้านดีที่สุด การที่มีแพร่ระบาดนะฮะของโรคไวรัสโควิด ก็ทำให้หลายคนนี่เก่งบางคนไม่เดินทางถูกแล้วครับการเดินทางไปไหนมาไหนเราก็ต้องระวังนะครับ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะฮะที่ทางการเมืองก็ถือว่าเป็นการเมืองที่สร้างสรรค์ ได้เห็นอะไรหลายอย่าง ที่ปรากฏการเกิดขึ้นทางการเมือง วันนี้วันสิ้นปี 2563 พรุ่งนี้แน่นอนครับก็6 นาฬิกา 6 ทุ่มนะฮะตีหนึ่งก็เป็นวันใหม่แล้ว ก็ขึ้นปี 2564 64 ถึงว่าจะเป็นปีเริ่มต้นนะครับ ปีเริ่มต้นศักราช คือแน่นอนครับประเทศไทยหลายคนว่ามันจะเดินเข้าสู่แดนศรีวิไลจริงไหม แน่นอนครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นได้วางรากฐาน ได้ทำทุกอย่างเพื่อคนไทย เราจะพบ กับความ สุข ทั้งประเทศ ความสุขที่เจอนี้เป็นความสุขที่พระองค์ท่านทำมานานแล้ว หลายคนบอกว่าพระองค์ท่านทำอะไรยังไงผมบอกว่าหลังวันที่ 20 มกราคม 2564 นะครับเราจะได้พบกับความสุขที่แท้จริงของประเทศไทย ความสุขที่สถาบันมอบให้กับคนไทยพี่น้องครับ วันนี้ วันดีเราก็อำนวยพร หลายคนที่วงการการเงิน มันจะมีการ reset การเงินระหว่างประเทศ การเงินอะไรครับทนายบุญถาวรเขาถามผมนะฮะ เป็นเรื่องของการ reset การเงินของโลก นะฮะ วันนี้ที่เราอยู่ใต้พระบารมีของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นั้นถือว่าดีที่สุดแล้ว หลายคนบอกว่าคำทำนายจะเป็นจริงไหมบุญถาวรจริงครับ เราอาจจะมี สิ่งใหม่ๆเข้ามาในประเทศไทย สิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะพี่น้องคงเห็นนะครับ บุตรหลานคณะราษฎร 2475 ได้ออกมาแถลง ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับบิดามารดาพ่อแม่เขานะครับ หลังจากยึดอำนาจหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ได้เบียดบังเอาทรัพย์สินส่วนมหากษัตริย์ นะฮะทรัพย์สินของกษัตริย์เป็นของตนเอง มีการตั้งธนาคารทุกอย่างมันปรากฏออกมานั่นคือเรื่องของกรรมแผ่นดิน วันนี้ หลังจากวันที่20 มกราคมพี่น้องจำไว้นะครับ20 มกราคม 2564 แผ่นดินประเทศไทย จะเป็นแผ่นดินของโลก ที่ประชากรโลกอยากเข้ามาอยู่ อยากมาอาศัยพึ่งใบบุญบารมีของ สถาบันพระมหากษัตริย์ จำพูดไว้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นจะเป็นสิ่งที่หลายคนไม่คาดคิดและก็ไม่คาดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงแต่มันจะเป็นจริง เมื่อเป็นจริงแล้วหลายคนจะตกใจว่าโอ้โห สถาบันทำเพื่อคนไทยหาดไหน วันนี้ผมพูดมากไม่ได้มันเป็นความลับ แล้วก็การ reset นะฮะการเงินระหว่างประเทศ reset การเงินของโลก เกิดขึ้นแน่นอน นะฮะพี่น้องครับหลายคนว่าบุญถาวรนะไปเกี่ยวข้องอะไรอยู่กระบวนการยังไง สักวันหนึ่งนะฮะแล้วคุณจะเข้าใจว่าประเทศไทยนั้นเป็นเมืองพุทธ ประเทศไทยนั้นมีสถาบันเป็นที่พึ่งของคนไทย คนคิดไม่ดีไม่ร้ายกับสถาบันนะครับพี่น้องครับ ไม่ตายดีและก็ไม่มีความเจริญใครคิดดีพูดดีทำดี แน่นอนครับเราได้ดีแน่นอน สิ่งที่ออกมา และสิ่งที่ปรากฏการและสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยทุกวันนี้ นั่นคือเป็นเรื่องของความเห็นต่างทางการเมือง แต่สถาบันพระมหากษัตริย์นั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองนะฮะอยู่เหนือการเมือง วันนี้ วันที่31 ธันวาคม 2563 อีกไม่กี่ชั่วโมงเราก็จะเข้า ก้ามเข้าไปอยู่ในปีพุทธศักราช 64ในพี่น้องครับ6บวก4เท่ากับ10ปีหน้าคือปี 2564 6บวก4เท่ากับ10จะเป็นปีที่รุ่งเรืองมาก เป็นปีที่รุ่งเรืองที่สุด นะฮะในรัชกาลที่10และก็จะเป็นปีที่ รัชกาลที่10นะฮะได้รับการยกย่องเชิดชู จาก ประเทศต่างๆคอยดูนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมก็มาพูดคร่าวๆให้ฟังนะครับหลายคนบอกว่าบุญเถาเอาความลับมาจากไหนและเอาความลับที่ว่านี้ทำไมต้องมาพูด ดูเถอะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันจะเป็นจริง ไอ้เรื่องมาตรา112นั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยไม่ได้มีพระราชดำริ ไม่ได้มีความคิด พูดง่ายๆภาษาบ้านเราไม่ได้คิดที่จะไปรังแกประชาชน พระองค์ท่านดูนะครับ ดูทุกอย่าง คนที่เห็นต่างกับพระองค์ท่าน พระองค์ท่านดูทุกอย่างนายกนายขอนายงอแม้กระทั่งนายอานนท์ พระองค์ท่านดูทุกอย่าง ว่าประชาชนเห็นต่างกับท่านนั้นคิดถูกหรือคิดผิด คือมันไปห้ามความคิดราษฎรไม่ได้ พระองค์ท่านมีหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ในส่วนพระองค์ท่าน ในฐานะเป็นประมุขของประเทศ จะให้ประมุขของประเทศเนี่ยไปเข่นฆ่าประชาชน ท่านไม่ทำหรอกครับ พระองค์ท่านฟังครับ112เนี่ย มันคุ้มครองกษัตริย์ คุ้มครองรัชทายาท และมันคุ้มครองผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ และย้อนกลับไปดูว่ามาตรา326มาตรา393คุ้มครองราษฎรไหมคุ้มครอง นะพระองค์ท่านไม่ได้เปรียบราษฎรนะครับ มาตรา326ก็บอกว่าผู้ใดใส่ความผู้อื่น ต่อบุคคลที่3โดยประการน่าจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อชื่อเสียงเกียรติยศวงศ์ตระกูล นะ ถูกดูหมิ่นเกียดชัง ผู้นั้นกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทเห็นไหมฮะยังต้องระวังโทษจำคุกเลย กรณีราษฎรเนี่ยถูกใส่ความ วันนี้ จะมาบอกว่า พระมหากษัตริย์นะครับเอาเปรียบประชาชนไม่ใช่ วันนี้ถ้าเรายกเลิกมาตรา112นะครับผู้ใดหมิ่นประมาท ดูหมิ่นอาฆาตมาตร้าย พระมหากษัตริย์รัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์นั้น ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่3 ปีถึง15 ปี ถามว่าวันนี้เรายกเลิกได้ไหม ถ้ายกเลิกมันก็จะเป็นทำให้สังคมนั้นวุ่นวาย อย่าไปพูดถึงเลยครับ FC แฟนคลับน้องประชาชนเราอยู่บนผืนแผ่นดินไทย เราสำนึกในมหากรุณาธิคุณ ของพระองค์ท่าน พระองค์ท่านไม่ต้องการให้ประชาชนคนใดนั้นต้องคดี พระองค์ท่านไม่ต้องการให้ประชาชนคนใดนั้นมีคดีความเพราะว่ามันทำให้ เกิดอะไรครับ ความบาดหมาง การที่ประชาชนออกมาแสดงความคิดเห็นด่าท้อต่อว่าพระองค์ท่าน พระองค์ท่านไม่ได้มองว่าประชาชนที่ไปด่าท่านเนี่ยเป็นศัตรูพระองค์ท่านนะครับ ยังไงก็ถือว่าเป็นราษฎร เป็นคนที่พระองค์ท่านต้องช่วยเหลือเหมือนเดิม เป็นพลเมืองไทย นะฮะ วันนี้วันสิ้นปีพี่น้องครับเราจะพบกับ แดนศรีวิไล เราจะเจอกับประเทศไทยรูปแบบใหม่ เราจะเจอกับการเมืองการปกครอง ที่อยู่ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เราจะเดินเข้าสู่แดนศรีวิไล เกิดแน่นอนครับ ผมบอกพี่น้องประชาชนเลยว่าหลังจากวันที่ 20 จะมีการ reset การเงินระดับโลก และราชวงศ์ที่เป็นราชวงศ์ระดับโลกนะครับก็คือประเทศไทย ประเทศไทยจะเป็นแกนนำของราชวงศ์กษัตริย์ ทั้งหมดที่มีอยู่ ประมาณ 25-26 ประเทศ ในการเป็นแกนนำ ในการนำพา ในการขับเคลื่อน เศรษฐกิจโลก เรื่องนี้ที่ผมมาพูดเป็นความลับ ขององค์กรโลก หลายคนบอกว่าบุญถาวรนี่พูดมันเพ้อเจ้อ ถ้าหากไม่มีความจริงผมไม่พูดหรอกครับ ความจริงมันเป็นสิ่งไม่ตายความจริงมีอยู่แล้ว สิ่งที่ทำได้วันนี้คือพี่น้องประชาชนกลับไปดูแลครอบครัวครับ ไปหาคุณพ่อคุณแม่ นะฮะถ้าหากไม่ได้กลับไปที่บ้านก็โทรศัพท์ทุกวันนี้โทรไลน์ก็ได้ วิดีโอคอลก็ได้สำนึกบุญคุณต่อบิดามารดา ซึ่งเป็นพระอรหันต์ของเรา นะคุณพ่อคุณแม่ครับวันนี้ผมอยู่ตรงนั้นตรงนี้กราบเท้าคุณพ่อคุณแม่นะครับไม่ได้กลับไปเพราะอะไรยังไงมีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ก็แสดงความสำนึก กตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา หลังจากนั้นเราก็จะได้ถือว่าเราเป็นคนที่ สำนึกใน ผู้ที่มีพระคุณกับเรา นะฮะเราทำแค่นี้พอ เมื่อเรามีจิตสำนึกมีความ กตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณเสร็จแล้วเราก็มาคิดถึงชาติบ้านเมือง สำนึกบุญคุณของสถาบัน ของชาตินะฮะก็ถือว่าเราเป็นคนดีแล้ว วันนี้ใครก็ตามที่ฟังบุญถาวรอยู่นะครับให้ สำนึกบุญคุณของบิดามารดาก่อน มีอาหารอร่อยอร่อยได้ปลามาตัวอร่อยอร่อยได้กระช่าง เอาให้พ่อให้แม่ทานก่อน นะฮะเงินทองวันนี้โอนให้พ่อให้แม่ไม่ต้องเยอะหรอกครับมี500มี200 300โอนไปเลยครับมันทันสมัยทุกวันนี้ ให้พ่อแม่เขาได้ชื่นใจ ดีกว่าไม่ให้ แล้ววันนี้เราที่จะแทนที่เอาเงินไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์กินนะเราออมเงินเรา500 บาท 1,000 บาทส่งให้พ่อให้แม่คุณพ่อคุณแม่ได้รับเงินจากเราแล้วเนี่ยท่านจะดีใจมากเห็นไหมฮะคือเราตอบแทนบุญคุณบิดามารดาก่อน ซึ่งถือว่าเป็นพระอรหันต์ ของเราเอง ถ้าเราไม่ได้ เกิดมาเป็นตัวเป็นตน ก็เพราะอะไรครับ คนที่สร้างเรามาคือบิดามารดาคือพ่อแม่ เราทดแทนบุญคุณพ่อแม่ก่อน หลังจากทดแทนบุญคุณพ่อแม่แล้ว เราก็ทดแทนบุญคุณของชาติบ้านเมือง นะเราจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์นะฮะไอ้ศาสนาเนี่ยเราห้ามไม่ได้ คือพระองค์ท่านนะฮะรัชกาลทุกรัชกาลของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวไม่ได้ปิดกั้น ในการที่พี่น้องประชาชนนะครับ จะไปนับถือศาสนาไหน ดีหมดครับ ศาสนาอิสลาม ศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ศาสนา อะไรก็ตามดีหมดฮะสอนให้คนเป็นคนดีทั้งนั้น เราไม่ได้ปิดกั้น ประเทศไทยไม่ได้มีศาสนาประจำชาติ ว่าเป็นต้องเป็นศาสนาพุทธไม่จำเป็น ดังนั้นเราสำนึกในมหากรุณาธิคุณของชาติก่อน วันนี้เรามีเชื้อชาติไทย สัญชาติไทย ก่อนมาเป็นไทยเราเป็นสยาม ดังนั้นเราต้องสำนึกในของ คุณงามความดี ของชาติ ถ้าเราสำนึกใน คุณงามความดีของบรรพบุรุษ ที่กอบกู้ ผืนแผ่นดิน ของประเทศไทย ก็ถือว่าเรานั้นมีจิตสำนึกที่ดีแล้ว อย่าไปมองเรื่องของปัจจุบันจนเกินไป เราต้องมองอดีตด้วย ถ้าเราไม่ย้อนดูอดีต เราจะไม่เห็นอนาคต อดีตที่ผ่านมานั้นทำให้เราได้รู้ซึ้งว่าเราถูกเผาบ้านเผาเมือง นะ วันนี้ เรามีตัวตนเป็นคนสัญชาติไทย เชื้อชาติไทย นะเราไปที่ไหนก็ตาม เราก็ได้ว่าเป็นคนไทย ไทยแลนด์เห็นไหม ดังนั้นวันนี้ก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งชาติว่าเราต้องเคารพ เราต้องศรัทธาในคุณงามความดี ของชาติบ้านเมือง สิ่งสำคัญที่สุดวันนี้กลับไปที่บ้านนะครับ ไปกราบคุณพ่อคุณแม่ ไปเคารพ ไปขอขมากรรม กรรมใดที่ได้ก่อทำเข็นหรือว่าทำไม่ดีไม่ร้าย ให้คุณพ่อคุณแม่นั้นเสียจิตเสียใจเสียอกเสียใจ ลูกหลานขอโทษขออภัยขออโหสิกรรม ให้คุณพ่อคุณแม่อโหสิกรรมให้ หลังจากนั้นเราจะได้รับพร อันประเสริฐ พ่อแม่ ต้องการให้ใครครับ ต้องการให้ลูกเติบโต ต้องการให้ลูกเป็นคนดี ต้องการให้ลูกนั้นมีอยู่มีกิน ดังนั้นเราต้องขอขมากรรมพ่อแม่ หลังจากขอขมากรรมพ่อแม่แล้ว เราขอขมากรรมของชาติบ้านเมือง เราอยู่บนผืนแผ่นดินของประเทศไทย พระแม่ธรณีสำคัญครับ เราอยู่บนผืนแผ่นดิน นั่นก็คือผืนแผ่นดินของพระแม่ธรณี เราก็ไปขอขมากรรมพระแม่ธรณี พระแม่คงคานะทำเลยครับ ถ้าใครเชื่อใครศรัทธาก็ทำไปนะครับ ใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร อยู่เฉยๆก็ได้ นะแต่ว่าถ้าเราเชื่อเราทำแล้วเราดีขึ้นเราก็ทำ เราทำแล้วเรามีความสุข ทางใจเราทำนะครับ ถึงบอกว่าวันนี้ความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ใจนะฮะ หัวจิตหัวใจเรานั้นเบ่งบอกถึงความเบ่งบาน ความสุขที่แท้จริงนั้นคืออยู่ที่ใจถ้าใจเราเป็นสุขทุกอย่างสุขหมดครับ วันนี้ถ้าเรามีเงินร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านถ้าใจเราไม่สงบนิ่งไม่สุขเราก็ไม่สุข ดังนั้นเราต้องสุขที่ใจ สิ่งสำคัญที่สุดคือวันนี้เราต้องรวมเป็นหนึ่งเดียว เรื่องอะไรครับเรื่องของ การที่เราเป็นคนไทย เกิดบนผืนแผ่นดินไทยเราต้องรักกันครับ มีอะไรก็อภัยให้กัน คำว่าอภัยทานนั้น การทานสูงสุดคืออภัยทาน นะ เราให้ทานกับพระให้ทานกับคนยากไร้ อะไรก็ตาม สูงสุดคืออภัยทานดังนั้นเราอภัยให้ซึ่งกันและกันในกรณีความบาดหมางที่เกิดขึ้น วันนี้ก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติในฐานะเป็นทนายความในฐานะเป็นที่ปรึกษาพรรคการเมืองในฐานะเป็นผู้เชี่ยวชาญสสนะครับก็อยากให้คนไทยนั้นรักกันนะครับ สิ้นปีแล้วสิ่งไหนไม่ดีสิ่งไหนไม่ชอบสิ่งไหนไม่ถูกใจก็ลดละกันไป เราไม่ควรที่จะผูกใจเจ็บ ไม่เก็บไว้ในใจ ใครที่ไม่สบายใจ ทำอะไรไม่ดีกับเพื่อนโกงเพื่อนหลอกลวงเพื่อนอยากระบายก็ระบายออกมา โทรหาเพื่อนครับ ว่าเพื่อนเอ้ยเราไม่ดีอย่างง้นเราไม่ดีอย่างนี้ก็ป้านไป ขอให้เราได้สำนึก ถ้าหากภาษากฎหมายเรียกว่ารู้แก่โทษ คือการสำนึกผิด ถ้าเราสำนึกผิดในสิ่งที่เราทำไปในสิ่งที่เราทำไม่ชอบก็ทำให้เรานี้ถือว่าเรามีจิตสำนึกในการกระทำของเรา ดังนั้น ใครก็ตามที่มีความบาดหมางกินใจกันซึ่งกันและกันนะครับเราก็ขอโทษขออภัย ใครเป็นหนี้เป็นสินไม่มีก็บอกเขาว่ายังไม่มีก็คือไม่มี อย่าไปโกหกอย่าไปตอแหลนะครับเมื่อไม่มีก็คือไม่มีท่านครับผมยังไม่มีผมขอเวลาหาเงินหาทองก่อนนะครับผมจะไปใช้หนี้ท่าน นั่นคือหลักความจริง ถ้าเราไปโกหกนะฮะ ก็ไม่ดีนะฮะนั่นเราอยู่ในสังคมไทยเนี่ยเราต้องมีความจริงใจ สำคัญที่สุดคือมีความปรารถนาดี กับทุกคน นะถ้าเราไปโกหกมกเม็ด มันก็ทำให้เรานั้นเป็นคนเชื่อถือไม่ได้ วันนี้หลายคนเป็นหนี้เป็นสิน หนี้สินเราต้องใช้ เจ้าหนี้ ก็คือคนที่มีคุณกับเราเราก็บอกว่าเฮ้ยเราไม่มีเงินนะครับ เราก็โทรหาเขาบอกว่าวันนี้ขอผัดผ่อนก่อนนะครับเขาด่าเราก็จะสวน สิ่งสำคัญสุดคือวันนี้เป็นวันดีที่สุดคือวันที่สิ้นปีพรุ่งนี้ วันปีใหม่ นะคนที่อยู่ในศาสนาพุทธก็เตรียมข้าวของ เราก็เตรียมตัวที่จะไปทำบุญนะฮะการทำบุญนั้น ทำได้3ทางการสร้างบุญบารมีทำได้3ทางเท่านั้นนะครับ1ทรัพย์เป็นทาน ทรัพย์เป็นทานหมายความว่าเราบริจาคทรัพย์ การทำทานเนี่ยนะฮะ บริจาคเงินบริจาคทองเอาข้าวของนะเอาอาหาร และก็เอาทรัพย์สินเงินทองเลยก็ตามที่ไปบริจาคนะไปทำทานให้กับพระทำทานให้กับคนยากไร้ทำทานให้องค์กรกุศลทำได้หมดนี่การทำทานหนึ่งคือทรัพย์เป็นทาน บริจาคทรัพย์นะฮะ ที่สองคือเรื่องของแรงกายเป็นทาน เมื่อเราไม่มีทรัพย์สินเงินทองแต่เรามีร่างกายกำยำแข็งแรง เราก็สามารถที่จะใช้ร่างกายก็คือแรงกายของเราเนี่ยนะครับเป็นทานได้ มีงานวัดงานวางานบุญหรือคนเดือดร้อนคนตกทุกข์อยู่ในภาวะที่ต้องใช้แรงกาย ช่วยเหลือคนอื่นเราก็เอาแรงกายเราไปช่วยได้นั่นก็คือว่า แรงกายเป็นทาน ไม่มีทรัพย์ไม่มีแรงกายแต่เรามีความรู้ความสามารถ บรรลุธรรม เราใช้นะฮะความรู้เป็นทาน เราก็ใช้วิทยาธรรม นะฮะก็คือนั้นคือเอาความรู้ด้านธรรมะนะไปบอกไปกล่าวไปเล่าให้กับคนที่ไม่เข้าใจธรรมะ เขาเรียกว่าวิทยาธรรมเป็นทาน ก็พูดธรรมะให้คุณฟัง เอาเรื่องหลักความจริงอธิบายเรื่องของ สถาบันมหากษัตริย์ ในระบบการปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นมุขมันดียังไง และก็คอมมิวนิสต์ดียังไงไปอธิบาย ถือว่าเป็นวิทยาธรรมเป็นทาน ให้คนที่ไม่รู้เขาได้รู้ เขาได้รู้แล้วเขาก็กลับนี้กลับตัวกลับใจนั่นก็คือทำให้เรานั้นได้อานิสงส์ผลบุญเช่นเดียวกัน การทำทานนั้นแน่นอนครับทุกคนหลายคนบอกว่าเราต้องได้ทรัพย์มา ด้วยความบริสุทธิ์ ถ้าเราเอาทรัพย์มีเงินร้อยล้านพันล้านไปช่อราษฎร์บังหลวงมา ไปบริจาคร้อยล้านพันล้านเราได้บุญบุญนะได้กุศลจะไม่ได้เพราะอะไรครับ การทำบุญสุนทานนั้น ทรัพย์ที่ได้มามันต้องมาด้วยความบริสุทธิ์ นะฮะ บริสุทธิ์นะครับ คือไปคดไปโกงเขามาไม่ได้ ไปหลอกไปลวงมาไม่ได้ ดังนั้นพี่น้องประชาชนครับการสร้างบุญบารมีนั้นเราต้องสร้างไว้ บุญบารมีนั้นเราต้องสร้างทุกขณะจิต ดังนั้นพี่น้องประชาชนต้องเข้าใจว่าวันนี้เป็นวันสิ้นปี เราต้องสร้างบุญบารมีควบคู่ไปทุกขณะจิต หนึ่งทรัพย์เป็นทาน การทำทานนั้นไม่จำเป็นต้องร้อยล้านพันล้าน1 บาท5 บาท10 บาทดีหมดครับขอให้เป็นทรัพย์บริสุทธิ์2แรงกายเป็นทาน เรามีจิตอาสาช่วยเหลือสังคมก็ถือได้บุญ เรามีวิธรรมเป็นทาน เราไม่มีเงินไม่มีร่างกาย เราให้ความรู้ด้านธรรมะด้านกฎหมายด้านการทำมาหากิน การทำเค้กทำอาหาร และก็สามารถไปประกอบธุรกิจได้ก็ถือว่าเป็นธรรมทานเช่นเดียวกันพี่น้องครับวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชน ในฐานะนักการเมืองนักกฎหมาย ก็อยากให้พี่น้องประชาชนนั้นพบแต่ความสุข สิ่งไหนที่ผ่านมาแล้วก็ให้ผ่านไป สิ่งไหนที่เรามีจิตค้างในใจ นะฮะ เราบอกใครไม่ได้ เราจะเก็บไว้เราอาจจะไประบายนะฮะกับท้องไร่ท้องนาหรือปิดประตูห้องนะฮะปิดประตูห้องบอกว่าเอ้ยผมเนี่ยผิดไปแล้ว ไม่กล้าบอกใครสำนึกกับตัวเองก็ถือว่าเรานั้นมีความสำนึกรู้แก่โทษในกรณีทำผิดของเราแล้ว เราไม่กล้าไปบอกใครว่าผมนั่นขโมยเงินผมยักยอกบริษัทถ้าบอกแล้วเป็นความผิด แค่ให้เรามีจิตสำนึก ที่จะเป็นคนดีแล้วก็บอกกับตัวเองว่าจะไม่ทำอีก และก็จะไม่คดโกงอีกก็ถือว่าคนดีแล้ว เราต้องปรับตัวปรับใจ จิตสำคัญที่สุดดังนั้นพี่น้อง ต้องรำลึก ถึงมหากรุณาธิคุณของชาติบ้านเมือง สิ่งสำคัญที่สุดวันนี้เรามีตัวเป็นตนเรามีน้ำเหลืองเรามีเลือดมีเนื้อมีเชื้อมีไขทุกวันนี้บิดามารดาเรา อย่าลืมบิดามารดาเราใครที่อยู่ ต่างบ้านต่างเมืองใครที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ในกรุงเทพกรุงไทยแค่โทรศัพท์ไปหาบิดามารดา ก็ถือว่าชื่นใจแล้วนะครับวันนี้วันสิ้นปี ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติในฐานะประธานที่ปรึกษาพรรคการเมืองในฐานะ ผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และก็ในฐานะนักการเมืองและนักกฎหมายและในฐานะคนไทยหัวใจ 100% ที่จงรักภักดีต่อชาติและสถาบันอยากให้คนไทยนั้นมีความสุขความเจริญ เจริญในธรรมที่สุดการที่เรารวบรวม มีเงินมากทองมีทองมากมายแต่ถ้าเราไม่เจริญอริยทรัพย์ไม่เจริญในธรรมก็ถือว่าเรานั้นไม่สมบูรณ์ในความเป็นมนุษย์ ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องร่ำรวยมีเงินร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านขอให้เรารวยอริยทรัพย์สร้างคุณงามความดี สร้างบุญบารมีให้กับตัวเราเอง นะเราก็ถือว่าเรานั้นเกิดเป็นคนสมบูรณ์แบบแล้ว พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิดไม่ว่าเราอยู่ในตำแหน่งอะไรพ่อค้าประชาชนชาวไร่ชาวนาชาวสวนเกษตรกร ถ้าหากเรามีความคิดที่ดี พูดดีทำดี และเราคิด แต่ในสิ่งที่ดีๆไม่คิดในสิ่งที่เลวร้ายก็ถือเราเป็นคนดีแล้ว เราคิดดีพูดดีทำดีเพื่อชาติบ้านเมืองก็ถือว่าเรานั้น เกิดเป็นคนไทยสมบูรณ์แบบพี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิด อย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติขออำนวยพรให้พี่น้องคนไทยทั้งชาติ ขออำนวยพรให้คนไทยทั้งโลก ขออำนวยพรให้คนไทยที่เป็นคนไทยและ คนทั้งโลกจงพบแต่ความสุขความเจริญ สวัสดีครับ
หากท้องฟ้าไม่มีแสงดาว หากภูเขาไม่มีต้นไม้ หากอาทิตย์ไม่มีพระจันทร์เคียงข้างกาย โลกใบนี้คงไม่สวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน เมื่อท้องฟ้ายังมีแสงดาว เมื่อภูเขายังมีต้นไม้ เมื่ออาทิตย์ยังมีพระจันทร์เคียงคู่กาย โลกใบนี้ก็ยังสวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใส สว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน